รีวิวการหาเหรียญต่างๆใน What City ค่ะ หลายๆคนที่มาใหม่ๆอาจจะงงๆนะคะ ว่าสิ่งที่จำเป็นมากๆในการตีบูปรินอาวุธต่างๆ ก็คือเหรียญนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาเหรียญมาจากที่ไหนใช่ไหม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวว่า What City มีอาชีพหนึ่งที่สามารถหาเหรียญได้แบบเยอะมากๆอยู่ด้วยค่ะ แต่การหาเหรียญด้วยอาชีพนี้นะคะ จะต้องลงทุนสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องมี skill การเล่นมินิเกมในระดับ Pro League เลยค่ะ ซึ่งงานที่ว่าก็คืองานดำน้ำหาเหรียญนั่นเองค่ะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีเลยนะคะ ก็คือเรือดำน้ำค่ะ ซึ่งเรือดำน้ำจะมีขายอยู่ที่ร้านค้าเรือนะคะ ซึ่งก็จะมีเรือดำน้ำให้เลือกอยู่ 3 อย่างนะคะ จะเป็นสีเหลืองนั่งได้ 1 คน สีเหลืองนั่งได้ 2 คนนะคะ หรือว่าเป็นสีดำแดงเนี่ยนะที่นั่งได้ 4 คนนะคะก็น่าจะไวที่สุดด้วยนะคะ ซึ่งก็ราคาสูงมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากลองนะคะ แต่ยังไม่อยากลงทุนนะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งแนะนำนะคะ นั่นก็คือคราฟหน้ากากดำน้ำนะคะ เอาไปลองกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือที่จี่เหล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งการกด 1 ครั้งจะเสียที่จี่เหล็ก 1 อันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกข้าวไปด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในน้ำนานๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับมากินข้าวค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วออกเดินทางได้เลยค่ะ มาดูที่แผนที่กันก่อนนะคะ ผู้เล่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าสีเหลืองที่เป็นกล่องกลางทะเลแบบนี้ก็คืออาชีพที่เราจะไปหาเหรียญนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะกระจายทั่วแมปเลยนะคะ จะอยู่เป็นน้ำลึกนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าจะต้องเป็นเรือดำน้ำหรือว่าจะต้องมีหน้ากากดำน้ำไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ถึงเราจะประหยัดค่าเรือดำน้ำได้ แต่เราก็จะต้องมีเรืออยู่ดีนะคะ ซึ่งพอเราไปถึงจุดกล่องสีเหลืองแล้ว เราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนมากว่ากล่องอยู่ด้านล่างค่ะ อย่าลืมทอดสมอเรือด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นจากน้ำเนี่ยเรือจะได้ไม่พัดหายไปซะก่อนค่ะ กดใช้หน้ากากดำน้ำแล้วก็กระโดดลงน้ำไปตามเสียงได้เลยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าน้ำลึกมากๆ ลึกแบบลึกมากๆจริงๆ มาเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นเรือดำน้ำนะคะ เมื่อลงไปแล้วพยายามมองหากล่องสีดำๆเล็กๆ แล้วก็ว่ายลงไปเลยค่ะ พอเข้าใกล้เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีให้กด E นะคะ ซึ่งงานนี้จะเป็นการเล่นมินิเกมค่ะ ซึ่งก็เป็นมินิเกมเหมือนงานซ่อมบ้านที่เป็นรูปค้อนสีเขียวๆเลยนะคะ แต่ไวกว่านั้นเท่าตัวเลยค่ะ คืองานนั้นเจนก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แบบที่เคยรีวิวไป แน่นอนว่างานนี้เจนก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่จะต้องมองแป้นพิมพ์ไง มันก็เลยแบบไม่ทันนะคะ คนที่ไม่ต้องมองให้มาลอง test ทำงานนี้ก็ทำไม่ทันเหมือนกันค่ะ ถึงได้บอกนะคะว่างานนี้จะต้องเป็นคนที่เล่นมินิเกมเก่งระดับ Pro League เลยจริงๆค่ะ ซึ่งการกดผิดแต่ละครั้งนะคะ จะเห็นว่ามันจะเสียที่จีเหล็กไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเรากดได้เนี่ยมันก็จะ random เหรียญเป็นเหรียญทองแดง เหรียญเงิน เหรียญทองไปจนถึงเหรียญแพลตินัมออกมาเลยนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนจะมีคนทำสัมปทานงานนี้อยู่นะคะ ซึ่งเขาจะเอามาขายราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันทำยากลงทุนเยอะเนาะ ตอนหลังนะคะ เมืองมีการปรับให้เหรียญไปออกที่งานอื่นๆด้วยนะคะ มีออกจากการฟาร์มโดมด้วยแถมราคาเหรียญก็ตกลงมากว่าเดิมมากๆนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยมาทำงานนี้กันแล้วค่ะ แล้วที่เห็นต้นคลิปว่าทำไมเจนถึงมีเหรียญเยอะนะคะ ก็คือมันมีวิธีที่ได้เหรียญแบบง่ายๆกว่านี้นะคะ นั่นก็คือได้จาก Lucky Box กล่องเหลืองๆนะคะ ซึ่งก็ได้จากการโพไม้ โพเหล็ก หรือว่าโพ copper นั่นเองค่ะ ถ้าได้เยอะสุดๆก็น่าจะเป็นงานโพไม้นะคะ เมื่อก่อนเจนเคยทำไม้อยู่ช่วงนึงเนาะ ก็เปิดเป็นพันๆกล่องเลย ก็เลยมีเหรียญในตู้เพียบเลยอย่างที่เห็นต้นคลิปนั่นเองค่ะ ซึ่งเหรียญที่ได้นะคะ เราสามารถนำเหรียญ copper ไป craft ให้เป็นเหรียญเงิน แล้วก็เอาเหรียญเงินไป craft ให้เป็นเหรียญทองนะคะ และ craft เหรียญทั้งหมดให้เป็นเหรียญแพลตินัมได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะไม่ได้ติด 100% นะคะ ลองเสี่ยงดวงกันดูที่เลเบลทุกที่เลยค่ะ